สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนวันนี้เล็กจะพามาปลูกกุหลาบ การย้ายกุหลาบที่เราชำแล้วนะคะ แล้วก็ออกดอกแล้วลงหลุมปลูกนะคะว่าให้รอดทำอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลย มา ใครบอกชำกุหลาบไม่ติดเล็กทำให้ดูแล้วนะ ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ ตัดออกนะคะ เนี่ยมันออกดอกแล้วด้วยเนี่ยค่ะ ติดดอกเต็มเลยดูสิ เนี่ยดินดินดีมากเลยนะคะ ในกระถางน่ะ คือมีดินจริง แล้วก็ฟ้าทลายโจรมันปลิวมานะคะ เล็กได้มาจากตาบุญนะ แล้วตอนนี้ต้องปลูกแล้วนะคะ ฟ้าทลายโจร ป้องกันโควิดในเบื้องต้นได้ด้วยขมมาก เอาไปตากนะคะท่านผู้ชมถ้าใครกินไม่ได้แล้วก็อัดแคปซูล เอาไปตากแล้วก็ไปปั่นไปบดนะคะ อ่ะเอาออกนะ เราจะเอาออกยังไงเนี่ย มีฟ้าทลายโจรด้วย อึ๊บ ดึง เนี่ยหญ้าพวกนี้ดูระบบรากสิคะ ถ้ามีหญ้าพวกนี้มันแซงต้นไม้ของเราเลยนะ ขึ้นแซงเลยเพราะว่าระบบรากแบบดีมากอะรากเยอะเห็นไหม เราถึงใช้ปุ๋ยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็พวกปุ๋ยหมักต่างๆ เพื่อเพิ่มรากนะคะ เพื่อเพิ่มระบบราก รากก็คือเป็น เป็นเอ่ออะไรอะเครื่องมือในการหากินอะดูดกินอาหารนะคะ รากเยอะอะต้นไม้มันก็จะแข็งแรงอ่ะขุดหลุมแล้วนะคะ ทีนี้สังเกตไหมว่าดินมันแน่นดินเหนียวนะคะ เราจะปรับปรุงดินโดยการใช้แกลบ แล้วก็อันนี้เป็นแกลบหมักนะ ที่เล็กถ่ายลงนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกดูดีๆนะคะ มันมีปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวนะ ลงไปในนี้แล้วก็รดน้ำแล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็จุลินทรีย์จาวปลวกอันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะ ทีนี้เราก็จะปลูก วิธีการนะคะ ก็ดายหญ้ารอบๆเนาะเดี๋ยวเล็กจะเอ่อเอาอันนี้ออกก่อนนะคะ เพราะว่าต้องมือเบาจริงๆอ่าทำดินให้ร่วนซุยนะคะ เราขุดดินลงไปลึกนะ ประมาณเกือบห้าสิบเซนเลยนะคะ ความลึกก็คือเราจะช่วยทำให้ดินร่วนซุยเพื่อทำให้รากนะคะ ชอนชัยหาอาหารได้ง่าย แต่ถ้าเราไม่ขุดดินให้ร่วนซุยอ่ะคือดินมันจะแน่นแล้วรากมันจะแบบชอนชัยยากนะคะ เพราะมันแน่นเนาะอันเนี้ยเราจะขุดให้ร่วนซุยแล้วเราก็จะใส่ใบไผ่ลงไปนะคะ เป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ ขาดไม่ได้เลย ตัวนี้จะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็ทำให้อากาศแทรกลงไปในดินได้ ดินที่ดีต้องมีอากาศด้วยนะคะท่านผู้ชมนี่ ใบไม้แห้งใบกล้วยใบไผ่นี่เวลามันจะมีจุลินทรีย์พิเศษตัวหนึ่งนะคะ เป็นราขาวๆนะในใบไผ่เวลาที่มันร่วนซุยอ่ะมันดินมันจะสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมมันจะเป็นสีดำนะ เราปรับปรุงดินได้นะคะ ไม่ต้องไปกลัวว่าดินเราไม่สวย เราก็ลองก้นลงไปเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใส่แกลบแล้วเราก็ใส่ดินแล้วเราก็เอาต้นไม้เราลงไปนะคะ เดี๋ยวเล็กขอเอาต้นไม้ออกก่อนนะเพราะว่ามันมีฟ้าทลายโจรนะคะ ทุบเหมือนกับที่ว่าเล็กเอาเอ่อ พริกออกจากกระถางนะคะ นี่ โอ้โหแต่อันนี้มันค่อนข้างที่จะยากอยู่นะเพราะมันมี เพราะมันมี ว้าวเก่งจังเลยค่ะดู สุดยอดชมตัวเอง นี่ <laughs> มือแข็งแรงมากเลย เนาะเนี่ยค่ะระบบรากเริ่มที่จะช้อนชัยมาด้านล่างแล้วนะคะ เห็นไหมรากจะเล็กๆฝอยๆนะคะเยอะมากเลยอันนี้คือเกิดจากการตัดกิ่งมาชำนะคะ อ่าเราจะค่อยๆเบาๆนะคะ วางลงเลยนี่จ้ะ ฟึบ แล้วเราก็ใช้ดินกลบคือเราจะปลูกฟ้าทลายโจรลงไปข้างๆด้วยนะอันนี้เป็นมีเป็นสิบต้นเลยนะคะเดี๋ยวพอใหญ่สักหน่อยเล็กก็ดึงนะ ดึงแยกออกนะคะ นี่แล้วเราก็ ใส่ใบไผ่รอบๆค่ะมีดินจริงนะคะดินจริง นี่ ใส่ลงไปเลย ใช้ดินกลบอันนี้ก็คือเดี๋ยวพอติดนะคะแล้วก็ กิ่งแต่กิ่งก้านสาขาเราก็จะเอาปุ๋ยมาใส่อีกนะคะปุ๋ยหมักชีวภาพที่เราทำไว้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์เจ้าปลวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะใส่ได้หมดเลยแล้วก็ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักมูลค้างคาวเร่งดอกนะคะ ต่อไปกุหลาบอันนี้เล็กชำไว้สองสีเลยนะให้อยู่ด้วยกันเป็นสีชมพูกับสีขาวนะคะ ให้อยู่ด้วยกันเลยจำได้ไหมที่เป็นพุ่มสวยๆอ่ะเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ มันจะสวยมากเราปลูกทางนี้ให้ รับแดดช่วงเช้านะคะจะสวยกว่าที่อยู่ในต้นแรกอีกเพราะว่าทางนั้นนะคะมันมีทองอุไรบังอยู่ นี่ โอเค เรียบร้อย แล้วก็รดน้ำ ทำแอ่งกระทะให้เพราะว่า จะเอาไว้กักเก็บน้ำนะคะ รอบๆแล้วเราก็จะมีไม้ มาปักด้วย นะคะ แกลบต้องโรยด้านบนอีกนะคะ ด้านล่างด้านบนนี่ค่ะ ทำเป็นแอ่งไว้แบบนี้นะ เพื่อให้ขังน้ำไว้ได้นะคะ เพราะว่าดินเราเหนียว อันนี้ข้างบนเป็นปุ๋ยขี้มันนะคะ ที่หมักแล้วใส่ใส่เยอะมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะโรยด้านบนเนี่ย เป็นดินแล้วค่ะ จะมีกากมันนะคะ แล้วก็ขี้ไก่แกลบ แล้วก็พวกน้ำหมักนะคะ หมักไว้ผ่านไปประมาณสองปีแล้วแหละเล็กซื้อมานะคะ ใส่อะไรก็งามแต่อย่าใส่เยอะนะนี่มันเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เราเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มความสูงของไม้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรากั้นไว้ก่อนเพราะว่ามีไก่นะคะ <laughs> ไก่มันมากวน ไก่มาเขี่ยนะ เดี๋ยวทีนี้ต้นกุหลาบเราจะโยกนะคะ มันจะไม่ติด เราต้องตอกไว้ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็รดน้ำนะคะอย่าลืมรดน้ำโดยเด็ดขาดเพราะว่าเราย้ายมาใหม่นะคะ คือรากจะต้องเย็น นี่ลดลงไปเลยเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ นี่วิธีการปลูกก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะ สามารถย้อนดูวิธีการปักชำได้นะคะ ปักชำติดจริงๆเนาะเดี๋ยวเล็กมาลงเรื่องกุหลาบเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์ให้เล็กด้วยนะคะ ช่อง Wealthy Rich Channel จ้า มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเกษตรที่ทำจริงเห็นผลจริงแล้วเรามาแชร์นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ